สวัสดีค่ะ พี่กิ๊กนวรัตน์ ไชยชุมภูนะคะ อดีตเป็นพยาบาลประจำโรงเรียนเอกชน ดูแลตัวเองไหมดู แต่ว่าเราทำงานเกินเกินกำลังที่ว่าทำไม่ก็มีความรู้สึกว่า แหมรู้สึกพอทำไปแล้วมันเพลินนะคะเพลินกับงาน การที่ว่าเราป่วยแล้วเราไม่ดูแลตัวเองนะเป็นอันตรายมาก จนกระทั่งปีประมาณปีหกหนึ่งนะคะ คือตัวเองไอแต่คิดว่าอาจจะไอเพราะแพ้เพราะช่วงนั้นมี พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย นอนไม่ได้นะคะนอนนอนต้องผุดลุกผุดนั่งไอมาก ไอจนเจ็บหน้าอกอะฮะแล้วตรงตรงซี่โครงตรงนี้ฮะมันจะมีมีกระดูกโผล่มาหน่อยๆคือมันมันนูนออกมาฮะมันเขียวเขียวไอ แล้วก็มี ต่อมน้ำเหลืองสองข้างโต ขอคุณหมอ ซี ที สแกน ก็มาเจอถุงลมโป่งพองสองข้าง นะทุกคนก็ถามว่าที่บ้านมีใครสูบบุหรี่ไหม ไม่มีใครสูบบุหรี่เลย คุณหมอให้ยา มันก็ไม่ดี มันก็ไม่ดีขึ้นอะนะฮะด้วยด้วยอาการมันเป็นมากค่ะน้ำหนักลดลูกสาวคนเล็กนี่เพิ่งยี่สิบสี่เอง เข้ามาคุยด้วยมาก่อนบอกแม่หนูไม่อยากอยู่คนเดียวนะ ที่จริงคำพูดลูกสาวเนี่ยฮะมากระตุ้นเรา ทำให้เราสู้คือที่จริงเราอยากสู้ไหมเราอยากสู้อยู่แล้วแต่อันนั้นอะเป็นแรงผลักดันให้เราสู้มากขึ้น วันหนึ่งก็มาเจอน้อง อ่าน้องที่สนิทกันก็เคยทำงานด้วยกันนะฮะก็ น้องเขาบอกว่าพี่กิ๊กต้องทานตัวนี้อันนี้เป็นพอลิตินนะก็ พี่ก็ลองทานดูประมาณ สามถึงห้า วันอะคือพี่หลับสนิทจากที่ว่า นอนไม่ได้เลยวันหนึ่งน่าจะนอนได้ประมาณสัก มันประมาณสักครึ่งชั่วโมงมันก็ต้องลุกไอตลอดฮะไอตลอดนี่นอนไม่ได้พอเราหลับได้ ทานอาหารเริ่มได้ แล้วพี่ก็กลับไปขอ ซี ที สแกนอีก คือมันดีขึ้นนะฮะทุกอย่างมันดีขึ้นด้วยความตอนนี้คือไม่มีอาการไอ แล้วน้ำหนักก็ขึ้นมา เกือบจะปกติรู้สึกว่าเราระมัดระวังดีมากขึ้นกว่าเดิมคือหนึ่งอาหารนะคะสองการออกกำลังกายพี่วิ่งสายพานวันละชั่วโมงก็อยากให้ ทุกคนว่าชีวิตอ่ะมันถึงเวลามันต้องไปแต่เราจะให้มันไปก่อนเวลาอันควรไหม